พี่น้องจ้าหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆทุกท่านเลยจ้าสิพามาเบิ่งบ้านดารา เขาเจ้ามาสร้างไว้ในป่านี่ มันเป็นดาราว่าซั่นเขาเจ้าว่า บ้านดารา บ้านในฝันของหลายๆคนจ้างามขนาดงามบ่พี่น้อง มันเป็นบ้านในฝันของหลายๆคนนี่เนี่ย งามคัก ไปตลาดไปซื้อหมูให้ยายก็เลย เห็น บ้านดาราเพิ่นมาสร้างไว้ เขาเจ้าได้ผัวเป็นดาราว่าซั่น เราบ่รู้ว่าผู้ใด ดารามันเสี่ยงหลายคนอยู่นะ อ่ะงาม งามคักพี่น้อง โอ้เป็นอายายกำลัง สงสัยเป็นคนดูแลมั้ง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าล่ะพี่น้อง อาได้ไปตลาดบ้านเชียง ก็เลยมาหาซื้อ ไปตลาดบ้านเชียงก็เล่น กลับมาก็เลยมานี่มันอยู่กลางโคกทางไปบ้านข่อยนั่นแล้วทางไปบ้านป้าแอน ลูกสาวเขาเจ้า ได้แฟนเป็นดาราว่าซั่น ลูกสาวเจ้างามงาม ประกวดที่หยังได้ที่หนึ่งหลายอย่างอยู่ตัวบ้านหลังเนี้ย งามคัก บรรยากาศบ้านนอกเขามันก็จังสิล่ะพี่น้องเอ้ยในป่าในเขาบ้านข่อย ในป่าในอันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแอนหน่อยนะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า อัน เอฟ ซี ที่กดติดตามจ้าวันที่สิบห้า สิไปถ่ายน้องไดมอนด์มาให้เบิ่งดอก หนองคาย วัดหลวงพ่อพระไสย พี่น้อง ให้สิไป ถ่ายน้องไดมอนด์ไม่เบิ่งนี่ไปแอนก็สิกลับบ้าน นี่ล่ะ ไม่ได้ขี่อั่น รถใหญ่มาขี่มอไซค์มาจ้ะขี่มอไซค์มา มาผู้เดียว ทางมาบ้าน โอ้ยจังสิล่ะ บ้านป้าแอนก็เป็นอยู่ในป่าในดอนจังสิล่ะ พี่ไทยสุรินทร์ว่าบ้านคืออยู่ในป่าแถวซั่น <laughs> ไทยสุรินทร์กับเอื้องสะตอ บ้านป้าแอนอยู่ในป่าเว้ยว่าซั่นว่า ลูกตาลโอ้ เมื่อกี้นี่ว่าสิแวะไปซื้อลูกตาลอยู่ ย่านยายบ่กิน เดี๋ยวมื้อหน้าเขาสิไปซื้อให้ นี่ล่ะบ้านป้าแอน โอ้ยเดี๋ยวไปเห็นได้กิมกิมอยู่พุ่นใกล้ๆพุ่น หมู่บ้านป้าแอน อันนี้น้ำทงไฮ่ทงนาเขาเจ้าล่ะจ้ะเขาเจ้าก็ สิละ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวน มันมีไฟมาเด้เขาเจ้าก็มาอยู่น้ำตามไฮ่ตามนาตามสวน ต้นมะม่วง โอ้เสียเส้นมาน้อมกันนี่เนาะ พวกหัวอาหารเม็ดสีส้มนี่ อันนี้ก็เป็นบ้านฝรั่งเขาเจ้าก็เฮ็ดเฮ็ดเถียงนาคาเฟ่หรือหยังก็บ่รู้จ้ะ มันเป็นเฮ็ดโคกหนองนาแหม โอ้บักม่วงหลายหลายสมัยเด็กกี้ไปแอนเป็นเด็กน้อย มาเก็บบักม่วงแถวพี่ล่ะฝนตกลมมา ฟ้าก็ฮ้องโอ้ย ทุกข์หลายแต่กี้ทุกข์ยากให้ เดี๋ยวนี้ก็ทุกข์คือเก่าแหละพี่น้อง งัวควาย ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านนอกเข้ามาให้พี่น้องป้องไปเบิ่ง พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง โอ้เนาะ อยากไปเที่ยวภาคเหนือ ได้เงินก่อนใครสิไปบ่มีเงิน โอ้ได้เงินเดือนหลายๆคนพี่น้องเอ้ย สิไปหาไทยน้ำภาคเหนือ ข่อยมักซ่องหนึ่งพี่น้องเรามี เรา ส่งเที่ยวอย่างว่าลูกกับ เรามีลูกมีเมียไปนำโอ้เป็นแต่มีความสุขแหมพาลูกก็ไปหา ทายหมองนั่นหมองนี่ลูกเราก็เด็กหน่อยไม่ยิ่งซื้อน้องไอ้น้องหยังนี่ล่ะ ลูกเรายังตัวน้อยอยู่ สี่ห้าขวบนี่ล่ะเด็กหน่อยประมาณสี่ห้าหกขวบนี่ล่ะ มันโน้นเราก็เสียวคลิปลงเทียหนึ่ง ข่อยมักเบิ่งเบิ่งบ่เคยข้ามโฆษณาเราเลยเด้ ข่อยมักเบิ่งเด็กน้อย เราเป็นตามีความสุขแหมเป็นตาอบอุ่นแหมคือสิผิดเมียบ่เป็นคือสิด่าเมียบ่เป็นเราเว้าก็ม่วนเด้กับเมียเราเมียเราคือกัน เห็นคลิปแล้วเอาอัน อันนั้นไปถ่าย ไปถ่ายอัน ต้มไข่อันใส่อัน น้ำพุร้อนแหมโอ้ย น้องใบน้องหยังนี่ล่ะลูกเราน้องใบน้องไอ้นี่ล่ะ เป็นตามีความสุขข้อยอยากไปแบบนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยสนับสนุนนี่เด้อจ้ะ อยู่ผู้เดียวเฮียนก็ห้าง ใกล้สิปลิวออกแล้ว พ่อแม่บ่มี อยู่โตคนเดียว ข้อยก็เฮ็ดไปตามประสาข้อยนี่ล่ะ ที่ข้อยเฮ็ดได้จ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆที่เฮาเฮ็ดได้เนาะเฮาก็เฮ็ดไป บ่แม่นเฮา ยืมรถเพิ่นมานี่เนี่ยมื้อเนี่ย ซื้อหมูให้ยายร้อยหนึ่งหั่นหมูก็อยู่ในหั่นล่ะ ลูกสาวน่ะบอกซื้อหมูสดเด้อว่าซั่น ก็เลยไปถามเพิ่นแล้วว่าจะกินหมูแดดเดียวมันบ่มีพอดีดอก ก็เลยไปซื้อหมูสดจ้ะโอ้ ถึงหมู่บ้านป้าแอนแล้วโอ้ผู้ใดสิสร้างบ้านเนาะนี่ โชคอนันต์ โอ้ พระเจ้าสร้างบ้าน อืม หมู่บ้านบริเวณบ้านป้าแอนมีแต่บ้านเมีย บ้านเกาหลีแถวนี้ ไปคำตนาไปโนนสะอาดนี่แหละจะมาละ ฮอดละ ฮอดบ้าน ไปพี่น้องกองไป บ้านข่อยก็สิมีร้านค้าน้อยๆอยู่แถวหมู่บ้านจ้ะ ร้านขายแกงเส้น ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มีแต่บ้านเกาหลีบ้านเมียฝรั่งอันนี้ก็บ้าน ฝรั่งฝรั่งบ้านฝรั่งลูกเราไปเยอรมันไปประเทศได้บ่นี่ มีแต่บ้านเมียฝรั่งเบิดละแถวนี้ อันนี้ก็บ้านเกาหลี บ้านเกาหลี นี่ก็บ้านเมียฝรั่ง บ้านน้องปู บ้านเมียฝรั่ง โอ้มากันไหนเนาะ มีบ้านไปอันนี้ละห่างคนหมู่ สิ ย่านลมพัดไปอยู่ปีนี้สิ ได้นี่บ่ โอ้ย ช่วยเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะ พี่น้องพ้องไปเอ้ย เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแอนแหน่เห็นว่าก็ได้ เฮียนป้าแอนก็ฮ้างฮ้าง บ่มีคนอยู่เด้เนี่ยแต่มาอยู่ ฮ้างฮ้าง ความจนคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอารถไปคืนเพิ่นก่อน ยืมรถเพิ่นนะเนี่ย ก็สิเอารถไปคืนเพิ่น ร้านขายของ เฮงเฮง ถึงแล้วพี่น้อง